ผมขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นอย่างสูงครับที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลประกันภัยดีเด่นครบวงจร Prime Minister Insurance Awards ประจำปี 2565 และงาน Thailand InsurTech Fair ครั้งที่ 2 ในการจัดงานพิธีมอบรางวัลประกันภัยดีเด่นครบวงจร หรือ Prime Minister Insurance Award ซึ่งมีรางวัลรวมทั้งสิ้น 66 รางวัล อาทิ รางวัลบริษัทประกันภัยดีเด่น รางวัลตัวแทนและนายหน้าประกันภัยคุณภาพดีเด่น รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสำนักงานคปภ.และระบบประกันภัย รวมทั้งรางวัลบริษัทประกันภัยที่มีการพัฒนาด้านความยั่งยืนในธุรกิจประกันภัยดีเด่น หรือ ESG นอกจากการมอบรางวัลประกันภัยดีเด่นครบวงจรแล้ว สำนักงานคปภ.ยังได้ร่วมกับภาคธุรกิจประกันภัย จัดงาน Thailand InsurTech Fair ครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 7-9 ตุลาคม 2565
ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญมาเป็นประธานในพิธีมอบรางวัล ประกันภัยดีเด่นครบวงจร หรือ Prime Minister Insurance Award ประจำปี 2565 และงาน Thailand InsurTech Fair ครั้งที่ 2 ในวันนี้ เราได้รับรางวัลนะครับ เรายินดีกับผลงานของเราในรอบปีที่ผ่านมา ใครที่ได้รางวัลชนะเลิศ นะครับ ก็ขอให้รักษาความเป็นชนะเลิศในปีต่อๆไป นะครับ ต้องป้องกันแชมป์ แต่คนที่ได้รับรางวัลใน ถัดๆไปหรือยังไม่ได้รับรางวัลนั้น ก็อย่าได้ละความพยายามนะครับ เพราะถือว่าเป็นผลงานและก็เป็น เกียรติยศขององค์กรของเรานะครับ และก็ขอแสดงความยินดีกับทุกบริษัทนะครับที่ได้รับรางวัลรวมทั้งเด็กเยาวชนทางภาคประชาชนด้วยนะครับ ที่ได้มีส่วนร่วมในการ พัฒนาและก็ส่งเสริมระบบประกันภัยของประเทศของเรานะครับ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ
ผมสมโภชเกียรติไกรวันนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่บูธของโตเกียวมารินประกันชีวิต แล้วก็คุ้มภัยโตเกียวมารินประกันภัย ซึ่งทางกลุ่มบริษัทโตเกียวมารินประกันชีวิตประกันภัยในประเทศไทย ก็ได้มาร่วมออกบูธในงานวันประกันภัยของคปภ.นะครับ ขอแสดงความยินดีกับตัวแทนของโตเกียวมารินประกันชีวิตนะครับ3ท่านที่รับรางวัล ตัวแทนดีเด่นแห่งชาตินะครับ
วันนี้กองทุนประกันชีวิตได้มีโอกาสเข้าร่วมงานสำคัญ เราให้ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่ประชาชนนะครับ ในเรื่องของบทบาทภารกิจและหน้าที่ของกองทุนประกันชีวิตนะครับ ในการดูแลสิทธิประโยชน์ให้เขาทราบนะครับ
ครับวันนี้กองทุนประกันวินาศภัยนะครับก็มาร่วมงาน Thailand InsurTech Fair นะครับซึ่งวันนี้ก็ตั้งใจครับที่จะมาร่วมในภาคอุตสาหกรรมประกันภัยนะครับเพื่อที่จะเผยแพร่นะครับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทภารกิจของกองทุนประกันวินาศภัยให้กับผู้ประกันภัยหรือประชาชนที่เข้าร่วมงานในวันนี้นะครับ
ครับวันนี้ที่เรามาออกบูธนะครับเราก็มาแนะนำแอปพลิเคชันนะครับฟินประกันรถนะครับเป็นแอปสำหรับลูกค้านะครับไว้ใช้สำหรับซื้อประกันรถนะครับมีส่วนลดนะครับและมีบริการมากมายในแอปพลิเคชันนะครับครับและในวันที่ 11 ตุลาคมนี้นะครับเราก็มีการเปิดตัวบริษัท Financial Broker นะครับแล้วก็เปิดตัวพรีเซนเตอร์นะครับ